ในชีทที่ทำเนี่ยเราสามารถฟิลเตอร์ เป็นกลุ่ม ได้ด้วย ในกรณีที่เราจะฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถ filter by sector ได้ ถ้าเราจะเลือกเฉพาะกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง ก็คือสีเขียว ก็คือมาเลือก filter by color ที่เป็นสีเขียวกลุ่มสีเขียว จะเห็นว่ามีทั้งหมด 5 ตัว จาก 7 ตัว นะครับ ยอด ทั้งหมดกำไรขาดทุนของกลุ่มสีเขียว ตรงนี้ก็จะแสดงมา ให้เห็น ดูได้เลย คืออยู่ที่ประมาณ 50.25% กำไรที่เป็น unrealized อยู่ที่ 16.10% และกำไรจาก ปันผล อีก 3.54 กำไรจากการขาย อีก 30.61% รวมแล้วเป็น 50.25 นะครับ ก็คือ 3 ตัวนี้ ตัวนี้ ก็มาจาก Realized P&L ก็คือตัวนี้ บวกกับ Unrealized แล้วก็เงินปันผล นะครับ อันนี้คือประโยชน์ในการทำฟิลเตอร์ หรือถ้าจะดูฟิลเตอร์ในกลุ่มที่เป็น กลุ่ม2ก็เลือกตรง Automatic ก็คือสีดำ จะมี2หุ้น2ตัว นะครับ กำไรขาดทุนของกลุ่มนี้ Total ก็จะอยู่ที่ 31.19% นะครับ แล้วถ้าจะ กลับมาดูทั้งหมด ก็ select all ตรงนี้ กดโอเค ก็คือหุ้นทั้ง 7 ตัว คราวนี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถดูเป็นลายกลุ่มย่อย subgroup ตรงนี้นะครับ กลุ่มสีเขียวก็คือกลุ่มที่เราลงทุนไม่เกิน 3% จะมีทั้งหมด 3 ตัว กำไรหรือขาดทุนก็ทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้ ดูกลุ่มสีฟ้า ที่ไม่เกิน 1.5% มีแค่ตัวเดียวคือ Booker แล้วก็ กลุ่มสีเทา มี 2 ตัว อย่างนี้เป็นต้น จะดูกลับมาทั้งหมด 7 ตัว ย้อนกลับมาดูตรง sector นอกจากเราดูเป็นกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ป1กรุ๊ป2แล้วเรายังสามารถดูเป็นราย sector เช่นดูกลุ่ม Property ก็มาเอาเครื่องหมายถูกตรง Select All นี้ออก แล้วเลือกเฉพาะ Property จะมีทั้งหมด3ตัว นะครับของ กรุ๊ป1แล้วก็กรุ๊ป2รวมกัน อันนี้ผลกำไรขาดทุนก็จะ แสดงตามจำนวน แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม เพื่อให้สะดวกในการดู ครับ เปลี่ยนจากกลุ่ม Property ไปดูกลุ่ม Industrial อันนี้อาจจะมีแค่ตัวเดียว ลักษณะนี้ ถ้าดูทั้งหมดก็คลิกออก select ออก นะครับ โอเค หลังจากที่มีการเพิ่มหุ้นใหม่ คือ EX02 เนี่ยเสร็จแล้วจะต้อง มาตรวจสอบ เรื่องสีของเปอร์เซ็นต์ portfolio นี้ด้วย สังเกตได้ว่า ในที่นี้เนี่ย ช่อง L13 กับช่อง L12 ในที่นี้ควรจะเป็นสีเขียวนะครับ สาเหตุ เราสามารถตรวจสอบได้โดยการลาก เมาส์ ให้คลุม พื้นที่ ที่กำหนด format เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ หุ้นตัวแรกจนหุ้นตัวสุดท้าย แล้วคลิกไปที่ conditional formatting เลือกไปที่ manage rule จะพบว่ามีส่วนเกินขึ้นมาเนี่ยอยู่สองรายการนี้ ให้ทำการ delete rule ที่เป็นดอลลาร์ L ดอลลาร์12 กับ 13 เนี่ยออก โดยลบออกทีละตัวนะครับให้ทำการไฮไลท์เป็นสี ฟ้าๆแล้วก็กดปุ่ม delete rule L12 จะหายไป อีกครั้งหนึ่ง L13 จะหายไป ในที่นี้เนี่ย เราควรจะมีเฉพาะแค่ L8 ถึง L16 เท่านั้น การเข้าไปแก้ไขให้กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ แก้ให้เป็น L8 ถึง L16 นะครับ แล้วก็กด Enter จากนั้นกด Apply สังเกตว่าตรงนี้จากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับ อันนี้คือ ก็จะ ระบายสีได้ถูกต้องตามเปอร์เซ็นต์ Portfolio จริงๆนะครับ ตรงนี้จะ ต้อง แก้ไขทุกครั้งที่มีการเพิ่ม หุ้นใหม่เข้ามา ครับ